เนาะลูกค้าเหรอลูกค้าเหรอครับฮัลโหล ปลาโป่งไหมฮะ ปลาโป่งไหมน้อง
เฮ้ย เฮีย หรือว่าขโมย
ขโมยเหรอ
เอาเก้าอี้ฟาดมันเลยดีไหม เฮ้ยแก
อย่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว เฮีย เฮียผม
ใคร
ใครอ่ะ
ไอ้หมูไงหมู
โอ้
โอ้ย
ปิดหน้าปิดตาซะขนาดนี้ใครจะไปจำได้วะ
เกือบโดนแทงแล้วไหมล่ะนี่ เกือบแล้วเกือบแล้วนิดเดียวนิดเดียว
มันคือทางออกที่ดีของเองแล้วใช่ไหมว่าไอ้หมู
แล้วจะให้ผมทำยังไงล่ะเฮีย ผมต้องปิดหน้าปิดตากลับมาบ้านเกิดเดี๋ยวแม่กับน้องผมมันจะจำได้
พี่ เล่นเด้งดึงหน่อยดิ
ไอ้ตั้ม
เดี๋ยว พี่รู้จักชื่อผมได้ไงอ่ะ
พอดีว่าผมเดาเอานะครับ
เอ๊ะแต่ว่าเสียงพี่คุ้นๆนะครับ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ผมแล้ว
ผมอยากเล่นสไลเดอร์เท่าไหร่
เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้มันของเด็กน้อยผู้ใหญ่เล่นไม่ได้
อะไรอยู่วะ เล่นปลาโป่งก็ได้วะ
เล่นไม่ได้ เฮีย เฮียน้องผมมันมาช่วยด้วยไอ้ตั้มน้องชายผมมันจะเห็นผมแน่เลยว่าผมเป็นลูกจ้างนะ
โอ้ยอาจจะคุณช่วยยังไงทีนี้
ช่วยผมหน่อยเฮีย
เออไอ้น้องไอ้น้องมานี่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  นี่อย่าไปสนใจมันเลยมันเป็นคนบ้ามันสติไม่ดีไอ้นี่ มันสติไม่ดีมานี่ปลาโป่งกับเฮียไหม
ชุดละเท่าไหร่เฮีย
เฮ้ยไม่แพงหรอก7 ดอก 20 บาท
งั้นเอามาเลย200
<coughs> ชินจัง
เฮ้ย น้องอย่าไปเล่นเยอะขนาดนั้นเลยเอา20 บาทก็พอแล้วตุ๊กตาก็ของปลอมเหม็นเน่าไม่ต้อง20 บาทพอ
โอ้ย เป็นเน่าอะไรน่ะเขาจะจ่ายแค่200
ช่วย ไอ้หมูหน่อย
โอ้ย200เลยนะ
20ก็20เฮีย
โอ้ย เอามา ได้บอลเงิน200หาขวดอมมึง
ใช้เงินเก่งชิบหายเนี่ย
ว่าไงนะ
ไอ้น้องมันจะไปสนใจมัน สติไม่ดีอ่ะนี่น้อง ปาเลย ถ้าโดน3 ลูก รับเราไปเลย รางวัลใหญ่
ผมเอาตัวนี้เลยนะ
โอเครับไปเลย
ลูกชิ้นนะครับลูกชิ้นนะครับ
3 ลูกนะ เอาแล้วนะเริ่มแล้วนะเฮียปาแล้วนะ
โอเคเอาเลย
1 2
อาชิ
โอ้ย โอ้ย
เอ้า
ไอ้หนู
เฮีย
มึงปายังไงเนี่ยมันโดนหน้าเฮียนี่
ผมตกใจเสียงจามพี่เขาอะ
เอ็งปาอะไรก็ได้ ปาลูกโป่งขึ้นโอเค ไป
เฮียขยับหน่อยไหมขยับ
ขยับมาฝั่งนี้สิ ไปนั่งอยู่ตรงนั้นอยู่ได้
เออเฮียก็ขยับไปอยู่ตรงนั้นสิ ก็โดนสิ เออเฮียอยู่ตรงนั้นแหละถูกต้อง
ปาดีๆนะไอ้หนุ่ม
อีกลูกหนึ่งนะเฮีย หนึ่ง สอง
ไอ้หนู
เอ้า
มึงปายังไงวะเนี่ย
เอ้าโดนอีกแล้วเหรอเฮีย
เอาเจ็บไหมเฮีย
ก็เจ็บแล้วสิถามได้โถ่
งั้นเฮียต้องขยับอีก
เอ็งบ้าปะเนี่ยมาพาใส่คนนี่
เฮ้ยไม่ได้
นี่ลูกโป่งอยู่นี่
เฮ้ยผมก็กะลูกโป่งไงแต่เมื่อกี้ผมได้ยินเสียง
เอาอย่างนี้เฮียขยับมาอยู่ร้านลูกชิ้นมา
สรุปเอ็งจะปา ตัวไหนเอ็งบอกเฮียมา
ปลาสีชมพู
ได้เดี๋ยวกูลง